ในช่วงนี้นะคะคาราวานความอร่อยค่ะความสนุกสนานมาในช่วงที่ได้บุญด้วยนะคะนั่นก็คือเมนูเจที่น่าสนใจช่วงคารวานความอร่อยสําหรับในช่วงคารวานความอร่อยวันนี้ขอติดกระแสงานเทศกาลกินเจกันสักหน่อยทางรายการก็เลยพาคุณผู้ชมมากันที่งานถแถลงข่าวเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจําปี2554ที่มหาปัญญาพุทธสถานโดยมีสโลแกนที่ว่า อิ่มกายอิ่มใจปลอดเล่ากินเจครับโดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านสุรพลพนัทอัมพลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามาเป็นประธานในพิธีและดรไพรยพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่รวมถึงผู้ร่วมจัดงานเทศกาลกินเจทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอีกมากมายเลยนะครับสำหรับการจัดงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ ปี2554นี้นอกจากการลดเว้นจากการรับประทานเนื้อสัตว์แล้วควรปฏิบัติตนให้อยู่ในศีนไปทำด้วยในฐานะที่เทศบาลนะครอัางเกเป็นเจ้าของพื้นที่ต้องขอขอบพระคุณพันธมิตรในทุกภาคส่วนที่มาร่วมในการจัดกิจกรรมอย่รั้งนี้ขึ้นมาม และเมื่อเสร็จพิธีแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วภายในงานแถลงข่าวในวันนี้ก็มีการจัดบูธอาหารเจรหลากสไตล์หลากหลายเมนูร้อยแปดรสชาติร้อยแปดอาหารเจรมาให้ได้ชมได้ชิมกันอีกเพียบเลยล่ะครับ การกินเจเนี่ยนะครับทุจริงโดยเฉพาะความรู้สึกของตัวผมเนี่ยนะฮะเวลาทานอาหารเจแล้วรู้สึกมันคล่องแคล่วท้องไส้หรืออะไรต่างมันจะไม่ไม่อึดอัดไม่อะไรอย่างเงี้ยมันมันดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากในงานเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะครับมีขบวนแห่แล้วก็มีการเทศกาลกินเจร้านอาหารเจมากกว่าร้อยร้านนะครับที่มาเปิดตรงนี้ รสชาติอร่อยนะครับสะอาดแล้วก็ได้บุญด้วยในการที่นอกจากทานอาหารเจแล้วใน10วัน10คืนหาดใจมีอะไรที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนมาร่วมง,งานกินเจกับเรานะครับเที่ยวอิ่มอร่อยแล้วก็ได้บุญด้วยครับและเมนูอาหารที่ขาดไม่ได้เลยในเทศกาลเจแบบนี้จากบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนส่วนจะเป็นเมนไหน และถ้าอยากรู้เคล็ดลับความอร่อยก็ต้องมาดูวิธีปรุงจากเชฟของเรากันเลยครับอันตอนแรกนะครับเราใส่น้ํามันแล้วก็ตั้งน้ํามันให้ร้อนนะครับแล้วก็เราจะเจียวเห็ดหอมนะครับเจียวให้กลิ่นหอมของเห็ดหอมออกนะครับไปก็จะใส่แครอทนะครับใแครอทให้สุกนะครับต่อไปก็จะเป็นกระหล่ำปีนะครับแล้วก็จะเป็นปลกรุดฟ้าเขียวนะครับใส่เลยครับจะตรงกลิ่นหอมนะครับแล้วก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับต่อไปก็เป็นเส้นยากิโซบะนะครับ ก็จะเป็นซอสผัดนะครับก็เขาเข้ากัน,นแล้วครับเราก็จะตักใส่ถาดน,นะนอกจากจะมีอาหารเจอร่อยอร่อยแบบนี้แล้วยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายแน่นอนครับปีนี้ในในกิจกรรมประจำวันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องของอการประกวดมีเรื่องบันเทิงแล้วก็มีเรื่องของ,ของ าการเชิญวิทยากรน,นะครับที่จะมาพูดถึงในเรื่องศาสตร์ต่างๆแล้วก็ยังมีเรื่องของอาการทํากิจกรรมพิเศษก็คือการจัดทาผ้ายันฉังนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่อยู่ในทางใต้หรือจังหวัดอื่นเนี่ยช่วงนี้ถ้ายังไม,ไม่ทราบจะไปไหนลองมาที่หาดใหญ่นะครับให้ประชาชนเราหันมาทานเจลองดูว่า,าจะดีกับสุขภาพเราอย่างไรบ้างน,นะครับ ได้ยินกันแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมเตรียมตัวไปเที่ยวงานเทศกาลกินเจที่ยิ่งใหญ่แบบนี้กันได้ที่บริเวณสวนยอมสุพสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่5ตุลาคมนี้กันนะครับ